เป็ดฟ้าในตำนาน
เพนกวิน
เพนกวินเหรอฉันเข้าใจมันเป็นเป็ดมาตลอดเลยนะเป็ดฟ้ายังไงก็เป็ดฟ้า
อันนี้ดองกี้ไม่ใช่ซ้งเป็ดพะโล้
เอาเหรอที่ต้องไปถึงญี่ปุ่นบันไดก็มาถึงนี่หยอดอะไรดีอะไม่เห็นมีแบบที่เราอยากหยอดเลยอะคุณ
หยอดตู้นี้ไหมจ๊ะดูสิ้นหวังดี
เหมือนกับกูตอนนี้แหละสิ้นหวังเหมือนกัน
มันคืออะไรอะจ๊ะ
พัดลมไง หรือที่รองกันยุงก็ไม่รู้ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุงต้องใส่
<laughs>
อ่าเขาเรียกอะไรนะยากันยุงในนี้แล้วก็เอาฝาปิดนี่คือยากันยุงถาดใส่ยากันยุงแค่นี้ก็ไม่รู้เหรอ
อ๋อเหรอจ๊ะฉันนึกว่าฝาท่อระบายน้ำ
อ้าวชิบหายแล้วสรุปมันคือเตาปิ้งหมูย่าง ฮัลโหลคิตตี้กับผ้าขาวม้าไทย ร่วมใจการออกผลิตภัณฑ์น่ารักเนาะผ้าขาวม้าละหนึ่ง เราไม่พูดล่ะ
เอาไม่รู้จะเล่นอะไรรู้แต่ว่ามันแข็งปักเลยเนี่ย
ซื้อไปทุบเพื่อนบ้านนะสิแข่งปักขนาดนี้เนี่ยจากพันสามก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่แต่ถามว่าซื้อไหมอย่าซื้อเลย
<laughs> ครับ นอกจากใช้รองฝ่าเท้ากันเจ็บแล้วใช้เป็นอาวุธได้ด้วย
ไม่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 ใช่ลงฝ่าเท้าเจ็บนะใส่ก็เจ็บตีนเพราะไม่นิ่มเลย
เออ ฉันนึกว่าสังฆทานซื้อไปถวายพระไม่จะเมียจ๋า
บ้าเหรอสังฆทานบ้าบออะไรคนละสีเลยถ้าเกิดสีเหลืองส้มทองอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นสังฆทานอันนี้ตะกร้าจ่ายตลาด เอาให้ลูกเล่นซิลิโคนผ่านความร้อนไม่เป็นไร
<laughs> กี่ซีซีจ้าอันนี้
อันนี้น่าจะประมาณเท่ากับของกูสองข้างรวมกันน่าจะแปดร้อย
โอ้โห ถ้าอันนี้ศัลยกรรมหน้าอกอันนั้นศัลยกรรมอะไรครับนั่นน่ะ
อันนี้ใช้เวลาโกรธผัวเอาไว้ตี
อ๋อ
เออแล้วก็ใครเพิ่งผ่าตัดแปลงเพศเนี่ยสามารถใช้เป็นแท่งโมได้ เออ
<laughs> เออดูไกลๆนึกว่าตู้ไปรษณีย์
สรุปแล้วก็คือแท่งโมนะคะใช้ถูกวิธีด้วยนะคะรับประกันไม่ตันแน่นอนกูเห็นภาพแล้วกูตกใจหมุนแรงขนาดไหนผมต้องกระเจิงขนาดนี้
ตายแล้วแล้วคนทำผมเยอะอย่างเธอนี่จะใช้ได้ไหมเนี่ย
ก็น่าจะพันกับล้อนั่นแหละไม่น่าจะรอด เพราะเขาบอกให้ใช้อย่างเงี้ย ใช้ยังไงอ่ะ
มีหน้าเล่นตั้งนานไม่ผอมสักที
เออกูว่าว่าอย่างนั้นกูใช้ผิดวิธีหรือว่าเขาสอนผิดแน่เนี่ย
<laughs> ว้าวว้าว
ซื้อไปสักห่อไหมแล้วแกะมาดูข้างในว่าตรงปกไหม
คนหุ่นดีอ่ะต่อให้เอากระดาษหนังสือพิมพ์ห่อยังดูเซ็กซี่เลยจ้า
อืมถ้าอย่างนั้นกลับบ้านแล้วกลัวดาดหนังสือพิมพ์ห่อล่ะ
ได้จ้ะแต่ต้องยืนนะห้ามนอน
<laughs> ได้ไหมว่าตีเขียว
<laughs>
คือมาสาขานี้เห็นแต่ละอย่างหน้ามึงตะฟินไปถึงไหน รองหลังหรือใช้ทำอะไรคะพูดหน้าฟินไปหน่อยไหมคะนี่เขาบิวให้อยากออกกำลังกายเหรอหน้าฟินเหมือนมีผัว
เออ <laughs>
แล้วมึงดูข้างล่างเครื่องพันธนาการตัวเองเหรอ
นั่นสิฉันก็ไม่รู้แล้วมันคืออะไร
ทำไมหน้ากล่องทุกกล่องนี่คือแบบว่าฟินเงินเกือบตายโหงขนาดนี้เนี่ยกูไม่เข้าใจเลยเนี่ยไม่คิดลึกไม่ได้นะของแฝงของคุณหรือเปล่าอ่ะ
เอาเหรอฉันนึกว่าไข่เยี่ยวม้าจ้ะ
ก็เนี่ยเท่าของคุณเลยเนี่ย
ถ้าอย่างนี้ฉันเป็นต่อมลูกหมากโตแล้วจ้า
เหรอ ล่าสุดไปตรวจความดันเท่าไหร่นะร้อยหกสิบแปดแต่คือจริงๆคือเคยขึ้นสูงสุดคือสองร้อยยี่สิบอันนี้คือจิ๊บจิ๊บ
ลดหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้อะไม่ได้บอกผ่านเลยค่ะคุณขา
<laughs>
กำไรนิดเดียวเองต้นทุนมาสูงรอบนี้
วันนี้ประหลาดครับเดินมาตั้งนานแล้วยังไม่มีอะไรใส่ตะกร้าช้อปปิ้งเลย
จำไข่ปลานี่ได้ไหมตอนนั้นน่ะกินไปอร่อยมากเลย แต่อันนี้แหละโซเดียมตัวดี
อยากกินหมดทุกอย่างเลย
ก็ซื้อให้หมดทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
แล้วก็ไปวัดความดันแล้วก็เข้าห้องฉุกเฉินไปเลยจ้า
ไม่ตรวจเท่ากับไม่รู้ไม่รู้เออ
เมียผมบอกอยากซื้อไปทอดกระเทียมหมูสามชั้นทั้งที่หมอบอกว่าของทอดของมันนี่ต้องลดละเลิกนะจ๊ะ
ลดไม่ได้ ก็กินต่อเป็นเจ้าภาพให้ด้วยค่ะ
ของดีมีประโยชน์เมียผมต้องเลือกซื้อเลือกกินแน่เลย
กระป๋องนี้เจ็ดสิบเก้าบาทเองซื้อข้างนอกไม่ต่ำกว่ายี่สิบ
<laughs> คุ้มกว่าเห็นเห็น
ใช่ก็แล้วแต่อันนี้เขาบอกว่ามาจากเมืองนอกเอาไปอันนึงแล้วกัน
ดีจ้ะฉันอยากเห็นเธอกินของที่มีประโยชน์
เดี๋ยวเอาออกมื้อเย็นของฉันวันนี้
สรุปไอ้ที่หมอห้ามเนี่ยคือหยิบหมดเลยนะ
ก็ไม่ได้ทอดผัด
ปลาหมึกหนึ่งไม้
เธอฉันกลัวกินแล้วฟันหักอ่ะ
ก็ไม่ต้องเคี้ยวสิจ้าอมอมดูดดูดให้มันซีดแล้วก็คาย
หรอแล้วฉันเข้าไปเคี้ยวอย่างอื่นใช่ไหม
ใช่แต่เหมือนหมากอะรู้จักไหมจ๊ะ
ไม่ไม่ไม่ฉันคิดถึงอย่างอื่น
<laughs> อันนี้คืออะไรจ๊ะ
ปลาเขาเรียกอะไรปลาเค็ม
เป็นปลาอะไรจ๊ะ
ปลาไม่รู้
นี่ฉันเพิ่งรู้ว่ามันมีเมล็ดกาแฟอบกรอบด้วยกินเล่นได้เหรอเนี่ย
ก็อยากกินก็เคี้ยวสิคะ
<laughs> ทำไมเธอดูเหมือนไม่ค่อยให้ความรู้ฉันเลยจ๊ะ
ก็กูไม่รู้ไงกูจะบอกอะไรล่ะ
ลองชิมได้นะคะเออน่าทานน่าอร่อยจังเลยอ่ะ
กินยังไงก็ไม่อ้วน
<laughs>
เชื่อแล้ว แค่นี้ก็น่าจะอิ่มนะ
ถ้าไม่อิ่มก็มีปัญหาแล้วจะกระเพาะอ่ะเธอเป็นคนนะจ๊ะไม่ใช่วัวจะได้มีสีกระเพาะ
เธอเธอว่าฉันเป็นวัวเป็นควายเหรอคนยังมีสีห้องหัวใจเลย
<laughs> และดองกี้เราก็ต้องเอาสินค้ามาใส่ถุงเองนะครับ
ถ้าไม่ใส่เองก็เขาว่าไม่รับผิดชอบ